สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เราแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆท่านไหนรู้ว่ามีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุนก็ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเดือนเมษายนนะคะ เราดูเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก่อนเนาะว่า ไพ่บอกมาว่ายังไง พลังงานส่วนใหญ่ที่ออกมาในเดือนมีนาคมนะคะ มันจะออกมาในลักษณะที่ชาวเมถุนนี่ค่อนข้างจะเบื่อ แล้วก็เหนื่อยหน่ายกับความรักเก่าแล้ว ปลงนะคะ แต่ก็ยังรออยู่ อืม ในบางคนนะจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วด้วยนะคะ ทีนี้ในฝั่งตรงข้ามคู่กรณีของชาวเมถุนเนี่ยค่ะ เขาไปแล้วนะ แต่ว่ายังละล้าละลังอยู่เลย คือเขายังลืมชาวเมถุนไม่ได้นะคะ เขาเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ เขายังมีหวังอยู่นั่นแหละ ในบางกรณีในบางความรู้สึกของเขานะ เขามีความรู้สึกด้วยซ้ำไปว่า เขากับชาวเมถุนจะไปด้วยกันได้ไหม แต่ว่า ทีนี้ไพ่สรุปของเดือนที่แล้วนะคะ เขาแน่วแน่แล้วล่ะว่าชาวเมถุนคือคนที่ใช่แล้วจะมีการอัปเกรดความสัมพันธ์นะ คือเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์แหละ แต่ทีนี้พี่ก้อยจะบอกนิดนึงเนาะว่าไพ่ที่ดูเนี่ยค่ะเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรง กับบางคนหรืออาจจะไม่ตรงกับบางคนก็เป็นได้เนาะ เพราะว่าชาวเมถุนก็มีตั้งไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านคนน่ะนะ จะให้ตรงกับทุกคนคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าปัจจัยที่ส่งผลให้ตรงหรือไม่ตรงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับพลังงานที่เป็นหลักด้วย เพราะงั้นถ้าสมมุติว่าน้องๆท่านไหนอยากจะดูให้มันตรงกับไพ่กับตัวตนของเราจริงๆ เป็นพลังงานของเราจริงๆนะคะ พี่ก้อยขอแนะนำให้ดูไพ่ส่วนตัวเนาะ เพราะว่า ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าน้องได้สามารถได้เลือกไพ่ได้เองนะคะ จะเป็นพลังงานของน้องเลยโดยตรงเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของชาวเมถุนคนโสดนะคะ จะมีคนเก่ากลับมานะ ในเดือนที่แล้วนะ แล้วก็ แต่ไพ่เตือนบอกว่าจะให้ระวังด้วยว่า ฝั่งเขาน่ะมีคนอื่น ติดมาด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้คือเดือนมีนาคมที่ผ่านไป เรามาดูเดือนเมษายนกันค่ะ สำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ เราจะใช้ไพ่สี่สำรับในการดูนะคะ สำรับแรกนี่จะแทนตัวชาวเมถุนนะคะ สำรับที่สองจะแทนตัวคู่กรณีชาวเมถุนค่ะ สำรับที่สามจะเป็นไพ่ที่ใช้เชื่อมโยงชาวราศีเมถุนกับคู่กรณีนะคะ แล้วก็ สำรับสุดท้ายไพ่สีชมพูคนโสดค่ะ ได้ยินเสียงพี่ก้อยไหมอะฝนมันตกพอดีเลยมีฟ้าร้องด้วยนะคะ อ่ะแต่ลองอัดก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่ก้อยจะพยายามลบเสียงรบกวนทีหลังนะคะ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราดูกันก่อน ลองมาดูกันค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมา ชาวเมถุน เจออะไรมาบ้างคะ มีไพ่ ราชาถือดาบนะคะ มีไพ่สามเหรียญ มีไพ่หนึ่งคทา อืม ขอพี่ก้อยดูเพิ่มดีกว่า ชาวเมถุนบางคนนะคะ น่าจะมีการพูดคุยหรือเริ่มต้นกันใหม่ แล้วล่ะ แต่ลักษณะของการเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่ะ พี่ก้อยว่าชาวเมถุนยังยังระวังตัวมากอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยแน่ใจด้วยว่า ไอ้การเริ่ม อืม ขอดูนิดนึง การเริ่มนี่นะคะ หนึ่งใบ อืม มันเป็นการเริ่มกับคนเก่าค่ะ เป็นคนที่เคยทำให้ทุกข์มาก่อน เป็นคนที่ทำให้เคย นอนไม่หลับ เราถูก ปิดล้อมด้วยปัญหาอยู่ตลอดเวลา อืม ต้องอธิษฐานกันเลยทีเดียว นี่เห็นไพ่ไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ คนเดิมแน่ๆ แต่ทีนี้ พอกลับมาเริ่มกันปุ๊บนี่ค่ะ มีคนเข้ามาละ ก็คือคนเดิมนั้น แล้วก็เขาพยายามจะเยียวยารักษาจิตใจรักษาสถานการณ์ที่เคย เคยเกิดขึ้นนะ แต่ว่าก็ ชาวเมถุนยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าสองเหรียญตรงนี้ถ้าเป็นไพ่สำรับอื่นจะเป็นรูปคนที่ถือเหรียญสองข้าง แล้วก็ ประคองมันเอาไว้ ด้วยความที่ไม่แน่ใจว่าจะซ้ายดีหรือจะขวาดี ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็ยังไม่ปิดกั้นนะ เปิดโอกาสให้เข้ามาได้อยู่นะคะ อันนั้นคือในอดีต แล้ว คู่กรณี ชาวเมถุนล่ะคะ ในช่วงที่ผ่านมา เขาเจออะไรมาบ้างคะ เขากลับไปหาคนที่เคยเดินจากกันไปนะคะ เป็นคนที่ทำให้นอนไม่หลับ อาการเดียวกันเลย เนี่ย ขออีก <laughs> ใช่ เขา เขากลับไปหา แล้ว บางคนจะเป็นการที่แบบจู่ๆก็กลับไปหาด้วยนะ โดยไม่ได้ ไม่ได้ตั้งตัวอะไรด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะมา เขาก็จะมานะ ต้องขออนุญาตตะเบงเสียงแข่งฝนหน่อยนะคะ ขออภัยอย่างสูง หลังคาโพลีคาร์บอเนตนี่แบบโอ้โห เดี๋ยวขอพี่ก้อยขออนุญาตไปปิดประตูหน้าบ้านนิดนึงนะคะ เผื่อจะช่วยได้ โอเคค่ะ ดีขึ้น มาดูกันต่อค่ะ แล้วตอนนี้ ชาวเมถุนเป็นยังไงบ้างคะ ชาวเมถุนเริ่มต้นใหม่กับความรักตัวเองไปแล้วนะคะ แล้วก็ ควบคุม ชีวิตของตัวเองได้เต็มที่ เป็นเจ้าชีวิตของตัวเอง เป็น Emperor สำหรับตัวเองเลยด้วยซ้ำไปค่ะ ดีไม่ดีนะ พี่ก้อยว่า ดีไม่ดีชาวเมถุนยังไม่ไม่อยากจะมีใครด้วยซ้ำไปหรือเปล่า คนที่กลับมาก็ ถามว่ารักไหมก็รักนะ แต่ว่าอยากอยู่คนเดียวไหมก็อยาก ก็อยาก แต่ก็ยังไม่ตัดความสัมพันธ์ซะทีเดียวนะคะ เพราะความรักมันก็ยังมีอยู่แหละ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ในช่วงนี้หรือแม้กระทั่งเดือนเมษายนเนี้ยค่ะ ชาวเมถุนน่าจะ โอเคทำงานไป ทำกิจวัตรประจำวันไปตามปกติเลยอะค่ะ คือให้ความสำคัญกับเรื่องความรัก ไม่ใช่อันดับต้นๆค่ะ จะเป็นอันดับที่ต่อจากเรื่องงานนะ เพราะว่า ชาวเมถุนเริ่มมีความสุขกับการอยู่คนเดียวแล้วด้วยนะคะ การเป็นเจ้าของหัวใจตัวเองมันดีอย่างนี้นะ รักได้นะ แต่ว่ารักแบบมีสติ และนี่คือสิ่งที่ชาวเมถุนกำลังเป็นอยู่นะคะ แล้วคู่กรณีชาวเมถุนล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ เขาชัดเจนแล้วล่ะว่าเขา <laughs> ว่าเขาอยากไปหาใคร อืม มันเหมือนกับเขา เขาเข้าไปหาใครสักคนนะคะ เขาถือถ้วยไปเพื่อที่จะเฉลิมฉลองกับใครสักคน แต่ว่าคนคนนั้นอาจจะยังไม่ยอมรับไมตรีกับเขา ซะเต็มที่นะคะ อืม มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยล่ะ ขอพี่ก้อยดูใบหนึ่ง เปลี่ยนยังไง อืม อืม มันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดเนื่องจาก การถล่มในอดีตนะคะ แล้วการถล่มในอดีตเนี่ยก่อให้ทั้งสองฝ่าย ทั้งชาวเมถุนแล้วก็คู่กรณีชาวเมถุนด้วยซ้ำนะ ได้มีการคิดใคร่ครวญด้วยซ้ำไปว่า ทำไมมันถึงไปถึงจุดนั้นได้ แล้วพอผ่านจุดนั้นไปมันจะยังไงต่อ ตรงนี้เนี่ยแหละที่ มันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตรัก ของทั้งคู่ขึ้นมานะคะ มันคือจุดเปลี่ยนอาจจะเป็นจุดที่ ที่เปลี่ยนแบบโหดอยู่สักหน่อยนะในอดีตนะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วคือ เราได้อะไรจากการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเยอะเลย โดยเฉพาะสิ่งที่ตกผลึกอยู่ในใจ ของ คู่กรณีชาวเมถุนด้วยนะคะ แล้วก็พี่ก้อยว่าชาวเมถุนด้วยแหละ เพราะงั้นตรงนี้น่าจะพูดถึงชาวเมถุนแล้วล่ะ มาดูกันว่าตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึก โอเคมา กับชาวเมถุน เขารู้สึกยังไงอยู่ เขาคิดอะไรอยู่ เขาจะพยายาม เขาอยากต่อสู้เพื่อที่จะให้ชาวเมถุนยังอยู่ในชีวิตเขานะคะ เป้าหมายในชีวิตในชีวิตของเขาคือเขาจะต้องเอาชนะใจชาวเมถุนกลับคืนมาให้ได้ล่ะ ถ้าอย่างเงี้ย อืม จริงด้วย ใช่ เขาจะพูด จะพูดเยอะด้วยนะ <laughs> เพราะอันนี้ก็คือการสื่อสาร นี่ก็คือการสื่อสาร เออ พี่ก้อยไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะพูดถึงเรื่องการแต่งงานหรือเปล่านะ หรือว่าการมีคอมมิตเมนต์ การทำให้ความสัมพันธ์ พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย ขอใบหนึ่งนะ อืม ถ้าสมมุติว่า ชาวเมถุนกับคู่กรณีเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือมาตลอดไม่เคยชัดเจนเลย เขาอยากจะทำให้มันชัด เขาอยากจะบอกว่า เขาอยากจะไปต่อกับชาวเมถุนนะคะ อืม ดูดีนะนี่ อันนี้คือสิ่งที่คิดแล้วสิ่งที่ทำล่ะ จะทำแบบนั้นไหม เดือนนี้เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับชาวเมถุนหรือเปล่าเอ่ย ขอดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะ ขอดูอีกนะ เขาน่าจะกังวลอยู่มากกับสิ่งที่เคย เกิดขึ้นนะคะ ชาวเมถุนนะคะ ในบางกรณีถ้าสมมุติว่าใครที่เคยจบไปแล้วกับ กับคนคนนี้นะคะ เขาจะอยากเริ่มใหม่ค่ะ แล้วจริงด้วย เพราะว่าไพ่บอกเลยว่ามันผ่านการใคร่ครวญมาเป็นอันดีแล้วในช่วงเวลาที่เกิดเดทขึ้นมาตรงเนี้ย เขาอยากกลับมา แล้วเขาจะทำ ด้วยแหละ อืม ทำแล้วเป็นยังไงต่อ มาดูผลลัพธ์กัน แล้ว บทสรุปของความสัมพันธ์ระหว่างชาวเมถุน กับคู่กรณีเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ นี่เป็นมหากาพย์รามายณะนะคะ มันเป็นการงอนง้อข้ามเขาสามลูกนะคะ ยังไม่จบค่ะ <laughs> ยังมีต่อ จริงนะ จริงนะ นี่เล่นหนังแขกกันอยู่แน่เลย อืม <laughs> แล้วไงอีก โอเค เขาจะพยายามประคับประคอง ให้ชาวเมถุนอยู่ในชีวิตเขานะคะ ในทุกวิถีทางแหละ เขาพยายามจะรักษาแผลใจ เขาพยายามจะทำทุกอย่าง ถือถ้วยมาก็แล้ว เขาก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ แต่ว่าดูเหมือนชาวเมถุนจะ เนี่ย ถือดาบรอเขาอีกแหละ ก็นะ ขอดูแป๊บหนึ่ง อืม ดีไม่ดีเรื่องที่เป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบเข้ามาแล้วก็ มีการปะทะทางวาจากันอยู่นี่อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ของคนที่มากกว่าสองคนเปล่าไม่รู้นะ Lovers ขึ้นมาตรงนี้นะคะ โอเค เป็นการง้องอน ขอพี่ก้อยดูใบหนึ่ง มันจะออกใบนี้ละ มา ทีนี้ในเดือนนี้นะคะ ชาวเมถุนกับกับคู่กรณีนะ มีทางจะมีทางออกหลายทางมากเลย มีช้อยในการปฏิบัตินะ แต่จะเลือกไหม ขอพี่ก้อยดูนิดนึง เลือกไหม อืม จะมีการเดินจากกันไป แล้วก็ กลับมาใหม่ แล้วก็นิ่ง แล้วก็วิ่งมาใหม่ เออ โอเค เล่นหนังแขก สรุป <laughs> ยังไม่จบหรอก ยังไม่จบหรอกค่ะ ก็วนกันไปวนกันมานะคะ แล้วพี่ก้อยว่าชาวเมถุนยังไม่ตัดเขานะ เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูกันว่าข้ามเขาสามลูกแล้วผลจะเป็นยังไงนะคะ เล่าให้พี่ก้อยฟังหน่อยนะว่าเป็นงั้นจริงหรือเปล่า มาลองดูคนโสดกันค่ะ คนโสดชาวเมถุนเดือนเมษายนนี้ จะเป็นยังไงบ้างคะ อืม ได้ไพ่เดียวกันเลย คนโสดชาวเมถุนได้ไพ่คล้ายๆกับคนมีประเด็นเลยนะคะ คือ ชาวเมถุนตอนนี้น่าจะเป็นเจ้าหัวใจของตัวเองนะคะ คือถามว่ามันอึดอัดไหมกับการอยู่เป็นโสด มันก็คงมีความรู้สึก อึดอัดแหละ ขอพี่ก้อยดูนิดนึง หรือถ้าบางกรณีบางคนมีการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆไปแล้วด้วยนะคะ ทีนี้มันเพิ่งเริ่มไง แล้วก็ชักไม่แน่ใจว่าจะยังไงต่อดี เนี่ยพี่ก้อยเห็นคนเข้ามาเยอะแยะเลย แล้วพี่ก้อยเห็น อ่าฮะ โอเค ชัดเจนตรงที่ว่าชาวเมถุนเดือนเมษายนเนี่ยค่ะ คนโสด จะเป็นคนโสดที่แฮปปี้กับตัวเองแล้วมีตังค์ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยสนใจ สักเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำไปว่า เออ คนที่เข้ามานี่มันจะ ไปต่อได้ไหมแค่ไหน คือถ้าถามว่า ให้ความสัมพันธ์ ให้ ให้ความสำคัญมากไหม ก็ให้อยู่นะ แต่ว่าไม่เยอะ อืม ขออีกใบหนึ่ง ดูจะนิ่งๆใส่เขาด้วยสิ เพราะว่า ชาวเมถุนนะคะ คนโสดมีพละกำลังล้นเหลือมากเลยเดือนนี้ มีเป็น strength กันเลยทีเดียว นอกจากจะ strength แล้วยังเป็น emperor ด้วยนะคะ เป็นจักรพรรดิ ของตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวพี่ก้อยดูนิดนึง แล้วไพ่จะแนะนำอะไรหรือเปล่า พี่ก้อยไม่ค่อยเป็นห่วงชาวเมถุนคนโสดแล้วนะ เพราะว่า อยู่ position ที่ดีมาก อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆแล้วตอนนี้ ควบคุม control อะไรต่อมีอะไรทุกอย่าง ด้วยตัวเองแล้ว ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวเมถุนคนโสดไหมคะ อืม มี Judgment Tower แล้วก็ Three of Cups นะคะ ขอพี่ก้อยดูนิดนึง ไพ่บอกว่าดีไม่ดีจะมีคนเก่ากลับมาด้วยนะคะ คนเก่าที่เคยจบลงด้วยประเด็นสามคนนะคะ แล้วยังไง แล้วชาวเมถุนน่าจะยังรักเขาด้วยแหละ แล้วไพ่จะแนะนำว่ายังไงคะ ให้ชาวเมถุนควรทำหรือไม่ควรทำอะไรคะ หนึ่งใบ อืม ไพ่บอกว่า ไม่ว่าชาวเมถุนจะเลือกอะไรก็ตามนะ เพราะว่าตอนนี้ชาวเมถุนได้ไพ่อธิษฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าจะเป็นคนใหม่ ไพ่บอกด้วยซ้ำไปว่ามันจะจบลงด้วยดีนะ คนโสดอาจจะเลิกโสดนะ เดือนเมษายน พี่ก้อยแนะนำนิดนึง เพราะว่าเดือนเมษายนเนี้ย ถ้าทางโหราศาสตร์ไทยนะ จะมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายของดวงดาวใหญ่ๆเยอะเลย ลองไปดูคลิปโหราศาสตร์ไทยประกอบนะคะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทางที่ดีด้วยสิเนี่ย เรื่องความรักนะ เพียง ขอให้ชาวเมถุนสมหวัง คนโสดก็เลิกโสดสักทีนะคะ แล้วก็ถ้าเลิกโสดก็ขอให้เจอคนดีๆนะคะ ไพ่อธิษฐานขึ้นแล้วนะ สู้ๆเขา พี่ก้อยเอาใจช่วยค่ะ สวัสดีค่ะ